และก็ในส่วนในทางคดีนะครับที่จะหาตัวผู้กระทำความผิด เราก็ได้ข้อมูลมาพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับผู้ที่ ดำเนินการลักลอบ 640 กระสอบ ที่เป็นสำแดงว่าเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตเนี่ย มันมีเคตามีนปะปนอยู่ 12 กระสอบนะของกลางคือภาพถ่ายปรากฏนะครับตาม ใน PowerPoint เมื่อกี้นะครับ สำนักงานป.ป.ส.นะก็ได้เข้าไป หาว่าบ้านเลขที่เลขที่ดังกล่าวไปไหนก็พบว่า
ของตำรวจเป็น police line โดยเฉพาะที่มีที่พิสูจน์หลักฐานเท่านั้นที่ทำอยู่ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ตัวอย่างทั้งสามส่วนที่เรา
ให้ทำปฏิกิริยากับน้ำยาเพื่อดูสีที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ตรวจด้วย FTIR นะคะ แล้วตัวอย่างที่สุ่มวันนั้นนะคะ แต่ละกระสอบนะคะ เป็นกระสอบสีขาวนะคะ ก็มีจำนวน 200 กระสอบนะคะ น้ำหนักประมาณ 5,109 กิโลกรัมนะคะ ตรวจพบว่าเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟตนะคะ จุดที่ 3 นะคะ เป็นกระสอบฟ้าขาวจำนวน 15 กระสอบ น้ำหนักอยู่ที่ 355 กิโลกรัมนะคะ ตรวจพบว่าเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟตนะคะ ส่วนที่ 2 นะคะ มีจำนวน 12 กระสอบ น้ำหนักสุทธิ 301 กิโลกรัมนะคะ ตรวจพบว่าเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต
กลับมาแล้วเนี่ยนะครับถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็จะมีความชัดเจนว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไป ในการ ที่จะ ออกหมายจับ ส่งฟ้องนะครับ
มุ่งเน้นในเรื่องขยายผลหาผู้ที่อยู่เบื้องหลังการกระทำความผิดเนี่ย แล้วก็มาตรการในการยึดทรัพย์ ซึ่งตอนนี้เราก็ประชุมรุ่นแรกอยู่ที่โรงแรมเซ็นจูรี่วันนี้เป็นวันที่2ใน